มีศาสนาอยู่ศาสนาหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคเดียวกันกับศาสนาพุทธ ที่มีแนวความคิดที่คล้ายกัน แต่ต่างกันที่หนทางปฏิบัติ นั่นก็คือ ศาสนาเชน เราได้เดินทางไปพบนักบวชเชนสายที่คำพรท่านหนึ่ง ผู้ละทิ้งหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งเครื่องห่อหุ้มร่างกาย ท่านจะดำเนินชีวิตอยู่อย่างไร ในโลกปัจจุบัน
กรุงราชคฤห์ในเวลานั้นเป็นเมืองที่อุดมไปด้วยเหล่าปัญญาชน นักพรต นักปรัชญาลัทธิต่างๆมากมาย และศาสนาหนึ่งที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมาก่อน ก็คือศาสนาเชน แม้กระทั่งพระเจ้าพิมพิสารเองก็ทรงให้การอุปถัมภ์ศาสนาเชนเช่นกัน พระมหาวีระศาสดาของศาสนาเชน ซึ่งมีแนวความคิดปฏิเสธพระเจ้า ปฏิเสธการบูชายัญ เช่นเดียวกับศาสนาพุทธ แต่ต่างกันที่หนทางปฏิบัติ และการทรมานกายอันสุดโต่งของเหล่านักบวชเชน เพื่อไปสู่อโลก เป็นภพที่อยู่เหนือโลก ซึ่งไม่ใช่นิพพาน ตามประวัติของศาสนาเชนนั้น พระมหาวีระเป็นเจ้าชายพระองค์หนึ่ง ในวงกษัตริย์ลิชวีผู้ครองกรุงเวสาลี เสด็จออกบวชและได้บำเพ็ญตบะทรมานกาย จนบรรลุความหลุดพ้น จึงได้ประกาศศาสนาเชนขึ้น เมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปีก่อนพุทธศาสนา โดยพระมหาวีระคือศาสดาองค์ที่ ยี่สิบสี่ เพราะตามคตินิยมของศาสนาเชนนั้น ได้มีศาสดาองค์ก่อนหน้านี้มาแล้ว ยี่สิบสาม องค์ ทั้งๆที่ศาสนาเชนมีหลักความคิดใกล้เคียงกับศาสนาพุทธ แต่ศาสนาเชนก็ไม่เคยสูญหายไปจากอินเดีย เช่นศาสนาพุทธ ศาสนาเชนกลับรุ่งเรืองและมีผู้นับถือมาก โดยเฉพาะในกลุ่มพ่อค้าและคนร่ำรวย จนกระทั่งทุกวันนี้ ปารานปูจิยาเป็นนักบวชเชนนิกายที่คำพร ซึ่งเป็นนิกายนุ่งลมห่มฟ้าหรือจีเปลือย เพราะถือว่าได้สละละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพื่อเข้าสู่เพศนักบวช
อาตมาตัดสินใจออกบวช ก็เพราะตระหนักดีว่ามนุษย์ทุกคนยังมีบาป มีจิตใจไม่บริสุทธิ์ทำให้ไม่อาจช่วยเหลือใครได้ เพราะคอยจะนึกถึงแต่ตนเอง
หลังจากเรียนจบปริญญาตรีด้านการค้าปารานปูจิวาได้อาสาเป็นลูกศิษย์นักบวชเชนรูปหนึ่ง ออกเดินจาริกตามพระอาจารย์ไปทั่วประเทศอยู่หกปี จึงได้ละทิ้งบ้านเรือนออกบวชตั้งแต่นั้น
จุดมุ่งหมายของอาตมา ก็เพื่อต้องการช่วยเหลือคน ชี้นำพวกเขาให้เดินในหนทางที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนกัน ไม่ใช้ความรุนแรง
หัวใจหลักของศาสนาเชน คือหลักอหิงสา ไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอย่างเคร่งครัด และนักบวชเชนจะใช้วิธีการทรมานกาย หรือบำเพ็ญตบะอย่างหนัก เป็นหนทางไปสู่ความหลุดพ้น นักบวชเชนจะไม่อยู่ประจำที่วัดใดวัดหนึ่ง แต่จะออกธุดงค์ไปเรื่อยๆ เพื่อบำเพ็ญตบะและสั่งสอนชาวบ้าน
ตอนกลางคืน อาตมาจะอาศัยตามธรรมศาลา โรงเรียน วัดเชน หรือที่ที่ชาวบ้านนิมนต์ให้ไปเทศนา ส่วนอาหารนั้น ก็แล้วแต่จะมีใครเอามาถวาย
นักบวชเชนปารานปูจิยา ถือพระวินัยที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หนึ่งร้อยแปด ข้อ อย่างการฉันอาหาร จะฉันเพียงวันละหนึ่งมื้อ ในเวลา สิบโมงเช้า เมื่อไหร่ที่เห็นนักบวชเชนยกมือแตะไว้ที่บ่า ก็แสดงว่าท่านยอมรับอาหารที่มีคนมาถวาย สำหรับนักบวชปารานปูจิยา แม้จะไม่ได้ถึงกับทรมานกายด้วยการอดอาหารอย่างเด็ดขาด แต่ก็ได้ตั้งจิตเอาไว้ว่าจะฉันอาหารเฉพาะเมื่อมีคนมาถวายเท่านั้น และถ้าคนที่นำมาถวายมีลักษณะไม่เหมือนกับที่นึกไว้ก่อนหน้านั้น ก็จะไม่รับอาหาร
วันนี้อาตมาได้นึกว่า จะเห็นคู่สามีภรรยาถือหม้อน้ำนำอาหารมาถวาย ถ้าไม่ใช่ ก็จะไม่รับอาหาร
โชคดีที่วันนี้คนนำอาหารมาถวายเป็นคู่สามีภรรยาและถือหม้อน้ำมาด้วยเหมือนอย่างที่นึกไว้ ฉันจึงได้เห็นการฉันอาหารของนักบวชเชนนิกายที่คำพรที่ไม่เหมือนใคร นักบวชเชนจะต้องยืนฉันอาหาร โดยรับอาหารมังสวิรัติมาใส่ฝ่ามือทีละคำ และขยี้อาหารในมือเพื่อตรวจดูให้แน่ใจว่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตเช่นมดหรือแมลงปนอยู่ จึงป้อนอาหารเข้าปาก และถ้าหากพบเมื่อไหร่ก็จะเลิกฉันทันที ความเคร่งครัดในหลักอหิงสาหรือการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ ทำให้นักบวชเชนต้องระมัดระวังทุกก้าวเดินเพื่อไม่ให้พลาดไปเหยียบสัตว์โดยมีแส้ไว้คอยปัดมดแมลงที่พื้นตลอดเวลา ในฤดูฝนซึ่งมีแมลงและกบเขียดชุกชุม นักบวชเชนจึงไม่ออกจาริกไปไหนแต่จะอาศัยอยู่ที่วัดที่ใดที่หนึ่ง
ช่วงที่อยู่จำพรรษาสี่เดือนก็จะมีผู้นับถือเชนมาที่วัดเสมอ เป็นช่วงเวลาที่อาตมาได้แสดงธรรมะสั่งสอน และช่วยเหลือชาวบ้าน ก่อนที่จะออกเดินทางไปบำเพ็ญตบะอีกแปดเดือน
भगवती सरस्वती नमः। ओम ह्रीं नमः शिवसा नमः।
วัดเชน แต่ละแห่ง จึงต้องมีคนอยู่ทำ
ओम ह्रीं नमो अरिहंता नमः।
หน้าที่ดูแลวัดตลอดทั้งปี
ओम ह्रीं सर्वे ग्रहा सोम सूर्यांगारक
ผู้ดำรงตำแหน่งนี้เรียกว่าพระ ทำ หน้าที่ต่างกับนักบวช
ओम आं सर्वं ह्रीं ऐं क्लीं पुष्पके
พระเหล่านี้จะนุ่งห่มผ้าไม่โกนผมไม่ธุดงค์ไปไหนแต่จะอยู่ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดให้กับชาวบ้าน
परमात्मने परम सुखाय।
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาเชนนิกายที่คำพรที่นุ่งลมห่มฟ้าหรือนิกายเสวตัมพรซึ่งเป็นนิกายที่นุ่งห่มขาวมีผ้าคาดปิดปากต่างก็ยึดถืออหิงสาเป็นหัวใจหลัก ความเคร่งครัดในเรื่องไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตส่งผลให้คนระดับล่างส่วนใหญ่ซึ่งทำเกษตรกรรมไม่สามารถนับถือศาสนาเชนได้เพราะเป็นอาชีพที่ต้องขุดดินปลูกพืชซึ่งอาจไปทำร้ายสัตว์ในดินเข้าโดยไม่รู้ตัว เหตุนี้ผู้นับถือศาสนาเชนจึงมักเป็นพ่อค้าหรือชนชั้นกลางซึ่งมีฐานะร่ำรวยเป็นส่วนใหญ่ สามารถอุปถัมภ์วัดเชนให้รุ่งเรืองอยู่เสมอจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน สิ่งที่ฉันเห็นทุกครั้งที่เข้าไปในวัดเชน ก็คือผู้ที่นับถือเชน จะพาลูกหลานไปร่วมทำพิธีที่วัดทุกเช้า สอนให้เด็กๆสวดมนต์ภาษาปรากฤตเป็นทำนองเพลงที่สนุกสนาน ที่ขาดไม่ได้ก็คือการทำบุญด้วยเมล็ดถั่วและข้าว ขณะที่สวดมนต์ ทุกๆวันพวกเขาจะรวบรวมเมล็ดถั่วและข้าว ใส่กระสอบไว้ เมื่อสะสมได้จำนวนมากพอ ก็จะนำไปบริจาคให้คนยากจนต่อไป